อ้าวเฮ้
อ้าวเฮ้
ย้อนกลับมาทางด้านนี้ครับ สมบทบาทจากมนต์เสกและทองหยอดกันต่อ
เป็นยังไงบ้างอนุราช
สุมายา
สุมายาพยายามหนีครับ
สบาย นี่เหรอสุมายาโอ้โห
หนีมาทางด้านนี้ครับเอ้ยบ้าโอ้โห
นี่เหรอ
บ้าไปแล้ว
นี่ไม่ผิดครับโดนเต็มๆเลยครับ
โอ้ อะไรเนี่ย ใครตีหัวกู ใคร
ถวายพระคม
ทิเบต
อะไรพี่คะ
ทำอย่างนี้หมายความว่ายังไงกันฮะ
พระเจ้าอาพูดอะไรกับหม่อมเพิ่งเดินมาถึงเนี่ย โอ้เดี๋ยวก็หม่อมมา
ป่านนี้ยังขายไม่หมดอีกเหรอ ขายหมดแจกเกแล้ว
อ๋อ ให้กุหลาบคิดอะไรกับผมปะเนี่ย
เคลียร์เลยเคลียร์เลย
ระวังตัวเนี่ย
มานี่เลย เมื่อครู่นี้มีคนตีหัวอาเจ้าทำอย่างนี้หมายความว่ายังไงกัน
พระเจ้าอากล่าวหาผิดแล้วก็หม่อมไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องได้ยังไงเมื่อสักครู่นี้มีคนตีหัว
ก็หม่อมไม่รู้ผมไม่ได้ตีของกลางไม่มีในมือ
แล้วมืออ่ะ
ป้าไม่เอาไหมผมจะไม่ได้ตี
คนตีก็มีของกลางอยู่ในมือที่พระยาค่ะ
มึงมีหรือเปล่า
ไม่มี
แล้วเจ้าอ่ะ
ก็หม่อมมือเปล่า
เจ้าสองคนไม่มีแต่อามี
ไม่ช่วยมุกเลย
อืม
เออ
ไม่เจ้า นี่มันเรื่องอะไรกัน
เจ้าอาก็หม่อมไม่รู้เรื่อง
มันเรื่องอะไรกันสุมายา
พระเจ้าเอ๋ยเพคะ จู่ๆไม่รู้ว่าอะไร อะไรทำให้เจ้าพี่อะที่เบราชาและหน้ามืดมาหาหม่อมฉัน มาหาที่ตำหนัก มาขอความรักเร่งเร้าการแต่งงาน
เอ้า สุมายะ
หม่อมฉันไม่พอหม่อมฉันไม่ยอมก็ได้ปกป้องหม่อมฉันมานะพี่คะ
โอ้โห มึงเห็นไหมนะเขาใส่ร้ายกูเนี่ย
เดี๋ยว ฉันผิดอะไร
มึงอยู่ใกล้กูที่สุดไง ขอเดชะพระเจ้าอา
ไม่ก็ลูก
ฟังกระหม่อมฉันที่เบรกก่อน อย่าเพิ่งฟังความข้างเดียว สุมายาพูดมาไม่เป็นความจริงเลยพี่ค่ะ
เป็นความจริงนะพี่คะ
นี่
ความจริงหรือเปล่าลูก
อันความจริงแล้วกระหม่อมฉันที่เบรก
ความจริงเป็นยังไงกันที่เบต
อยู่กับไอ้บ้องสองคนในตำหนักสุมายากับ แม่คนนี้มาจากไหนไม่รู้เนี่ย มาถึงก็มาเรียกรายการแต่งงานกระหม่อมบอกยังไม่พร้อมเอาไปก่อน บอกไม่ไหวทนไม่ได้ ไล่ป้ากระหม่อมฉันเลยไล่ตีหมาพระเจ้าอาทั้งสองพี่ค่ะ
โอ้โหตีหมาเลยเหรอ
นี่ ถามไอ้บ้องเป็นพยานได้กระหม่อมฉันไม่ได้ทำอะไรเลย
เออ เออ
แล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะลูกฮะ
เออ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ปั้มเจ้ามานี่เจ้าทำอย่างนี้ทำไมล่ะลูก
เออคง คง
ก็บอกมาสินิสัยติดพ่อ
เออ ปากดีนะแก คือว่าหม่อมฉันนะพระเจ้าอา คือว่าหม่อมฉันนะรอไม่ไหวสิเพคะ
เนาะครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของรางวัลครับมอยกับเพลงน้องบิ๊กของเรา
นะครับ
ครับเวลาทำการแสดงยังมีกันอีกนานครับสำหรับคืนวันนี้เดี๋ยวดูตอนสนุกสนุกครับพี่น้อง
เจ้าทำงี้หมายความว่าไงกันสุมายา
ก็ผมไม่ได้ทำนี่ค่ะ
ก็บอกฉันรอไม่ไหวสิเพคะ มันหมายตั้งนานไม่เห็นมีการแต่งงานเกิดขึ้นเลยผมฉันรอไม่ไหวผมฉันอยากแต่งงาน
สุมายา เจ้าพูดเช่นนี้นะหมายความว่าเจ้าน่ะอยากจะแต่งงาน
เพคะ
กับทิเบตอย่างนั้นน่ะเหรอเอางี้กันแล้วกันขอเวลาพ่อสักครู่หนึ่ง
ว่าอย่างไรเพื่อน
อนุราช ตอนนี้เนี่ยคงจะถึงเวลาแล้วที่เมื่อก่อนนั้นเคยมั่นหมายกันเอาไว้ หลานชายของเพื่อนกับลูกสาวของเรา มั่นหมายกันเอาไว้ว่าโตขึ้นมาเป็นหนุ่มเป็นสาวให้แต่งงานอยู่กินกันที่นี่คงจะได้เวลาแล้วนะอนุราช
เฮ้ย
มันก็เป็นความจริง
ไอ้พง
แต่ว่า ไองานแต่งงานมันเป็นเรื่องใหญ่ จะต้องจัดชุดเจ้าบ่าวเสื้อผงเสื้อผ้าจะต้องมี เนี่ยเขาเป็นเจ้าของร้านเสื้อผ้าอยู่ปรึกษาเขาได้ เดอะสตรีทใช่ไหม
คุยกับใคร
คุยกับเจ้าไง
โปรโมทให้มึงเนี่ย
อย่าอย่ายุ่งกับผมฉันเลย
เจ๊งไปแล้ว
ต้องถาม ต้องถามหลานชายของเจ้าก่อน
เซเว่นสตรีท เอายังไงอะ
พระเจ้าอา
ตอนนี้เราได้เวลาแต่งงานกันแล้วเขาเคยมั่นหมายกันไว้ตั้งแต่เด็ก
ถ้าเป็นความประสงค์ของพระเจ้าอาทั้งสองเนี่ยก็บอกว่าคงจะขัดไม่ได้แต่ก็บอกขอเวลาสักเจ็ดวันหรือเปล่าพี่ค่ะขอเตรียมมาเตรียมตัวก่อนออกมาพาชนบทสักเจ็ดวัน
วัน
ครบกำหนดแล้วจะกลับมาแต่งงาน
โอ้โหเจ้าพี่ ทำไมนานจังวะเพคะ
เจ็ดวันมันนานไปเหรอ
ไม่เห็นใจผมฉันเลยเหรอผมฉันรอแล้วรอเล่า
นี่ สุมายาลูกพ่อในเมื่อเสด็จพี่ทิเบตของเจ้ายังไม่พร้อมจะแต่งงาน ก็อย่าไปเร่งรัดเขาเอาไว้งี้แล้วกันเอาไว้เจ็ดวัน อนุญาตให้เจ้าน่ะไปพาดป่าได้
แต่พ่อ
ขอพระทัยพี่ค่ะ
แต่เขา
ถ้าถ้างั้นน่ะผมฉันขอติดตามไปด้วยนะเพคะ
อย่าไปเลยลูกอยู่ที่นี่แหละในป่าอันตรายมาก เพราะฉะนั้นเจ็ดวันเจ้ารีบเดินทางกลับมาที่นี่ และจัดงานแต่งงานเกิดขึ้นแต่หากแม้ว่าเจ้า ทำการบิดพลิ้วแล้วแล้วก็ เจ้ากับอาทั้งสองคน ต้องเห็นดีกัน
เราไปกล่าว
ไปลูก ไปพระโลกสักเดียวเราก่อน
เอยขอกราบลา เอยพระเจ้าอาไปประพาสป่า ให้สมใจ ในวันนี้
รีบไปรีบกลับมานะลูกอาจะรออยู่ที่
ก็ผมรีบไปรีบกลับ ทูลาก่อนพี่ค่ะ
ขอบคุณมากพี่ยา
เพราะจิตใจ ไม่อยากจะคิด เรื่องสตรี เพราะมึงคนเดียวเลย
อะไรผมฉันก็ช่วยแล้วนะพงษ์
วันวิวาห์ของเรานี้ ที่ไม้ปองไป ชมการแสดงต่อไปครับ